นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพปาปัสสะอาการะนัง เอตังพุทธานาสาสนันติ อนุสนธิพระธรรมเทศนา มีบุพพาประสืบเนื่องเป็นลำดับมา วาระนี้ จักพรรณนาความในพระโอวาทปาติโมกข์ สัพพปาปาการณกถา ว่าด้วยการไม่ทำบาป อันเป็นหลักการหรือหัวใจของพระพุทธศาสนาข้อต้น เพื่อให้เกิดอานิสงส์ผลแห่งการฟังธรรม ของผู้ใคร่ในธรรมปฏิบัติเป็นลำดับสืบไป ดำเนินความว่า เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงขันติ อันเป็นหลักของผู้ประกอบกิจ และทำบุคคลให้เป็นสมณะ ผู้สงบระงับเป็นลักษณะคนดี สมควรเป็นผู้ประกาศพระศาสนาแล้ว จึงได้ตรัสพระคาถาที่สองต่อมาว่า สัพพปาปัสสะอาการะนังกุศลสูปสัมปดาสจิตตปริโยดปนัง เอตังพุทธานาสาสนังแปลความว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง การยังกุศลให้ถึงพร้อมหนึ่ง การชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่ง ทำสามอย่างนี้เป็นอนุสาสนีคือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายดังนี้ แต่ในวาระนี้ จักอธิบายจำเพาะข้อต้นคือสัพพปาปากรณะการไม่ทำบาปทั้งปวง ปาปะคือบาปนั้น โดยพยัญชนะแปลว่าลามก โดยอรรถได้แก่อกุศลทุจริตอันรวมลงในความชั่วทุกอย่างหมด อันคนเราที่ปรากฏผลในฝ่ายชั่วเช่นความเป็นผู้มีร่างกายไม่สมประกอบ มีรูปร่างไม่น่าดูมีโรคมากมีอายุสั้น ความเป็นมนุษย์ผู้เคราะห์ร้ายอาภัพอับโชคเป็นที่รังเกียจสยะแสยงของผู้ได้รู้ได้เห็น มีความเป็นอยู่โดยความฝืดเคือง หาความสุขได้โดยยาก ไม่มีความเจริญแม้จนนิดเดียว มีอวัยวะไม่บริบูรณ์เป็นบ้าใบ้เสียจริตผิดมนุษย์ หมดทางที่จะแก้ไขให้กลับเป็นคนดีได้ เป็นผู้หนาแน่นไปด้วยความโลภความโกรธความหลงอิจฉาพยาบาทเหล่านี้เป็นต้น เป็นผลที่ไม่พึงปรารถนาแม้ผู้ประสบเองเป็นที่ทราบกันมาแต่ครั้งโบราณก่อนพุทธกาล อันนั้นท่านเรียกกันว่าบาป บาปนั้นย่อมรับกันว่าเป็นสภาพฝ่ายชั่ว เป็นสิ่งที่เกลียดกลัวกันทั่วๆไป เป็นสภาพที่มีโทษอย่างร้ายแรง เมื่อมีแก่ผู้ใดผู้นั้นก็หาความเจริญมิได้ ยิ่งเสียกว่าโรคร้ายเกิดขึ้นภายในย่อมไม่เป็นที่พึงปรารถนาอย่างยิ่งตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ไม่มีใครในโลกแม้สักคนหนึ่งที่จริงใจว่าชอบบาปอกุศลทุจริต แม้แต่ชื่อก็ไม่ปรารถนาได้ยินได้ฟัง ต้องการให้ห่างไกลตั้งร้อยโยชน์พันโยชน์ด้วยเหตุนั้น จึงต่างคนต่างพยายามค้นหามูลรากเพื่อละ เพื่อแก้และป้องกัน และต่างก็ลงมติไว้หลายประการ บางพวกเห็นว่าบาปเหล่านั้นเกิดขึ้นเองโดยไม่มีมูลเหตุ บางพวกเห็นว่า ไม่ใช่เกิดขึ้นเองมีมูลเหตุเป็นแดนเกิด แต่มูลเหตุนั้นเนื่องมาจากสายโลหิตอันสืบเนื่องมาจากมารดาบิดาปู่ย่าตายายเทือกเถาเหล่ากรอบ้าง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายนอกมีพระเป็นเจ้าเป็นต้นบ้าง เมื่อเทือกเขาเหล่ากอเป็นคนมีอุปนิสัยอย่างไร แรงไปทางราคะโทสะโมหะกองไหน บุตรธิดาผู้เป็นอนุชนก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นเป็นทายาทรับผลนั้นๆโดยลำดับต่อไป หรือเมื่อพระเป็นเจ้าไม่โปรดและสาปใครบาปก็ลงโทษผู้นั้นเป็นไปตามคำสาปของพระเป็นเจ้า เมื่อทำความเข้าใจดังนี้แล้วก็ทำพิธีอ้อนวอนแสดงความจงรักภักดีต่อพระเป็นเจ้า เพื่อขอให้ช่วยปลดเปลื้องคำสาปให้ตนพ้นจากบาปนั้นๆแต่ในทางพระพุทธศาสนา สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าบาปมี และทรงแสดงว่าบาปเหล่านั้นมีมูลเหตุเป็นแดนเกิดเหมือนกัน ไม่ใช่เกิดขึ้นเองและทรงปฏิเสธเหตุภายนอกว่าสุทธิอสุทธิปัจจตังนานโยอัญญังวิโสทะเยแปลความว่า ความบริสุทธิ์และความไม่บริสุทธิ์เป็นธรรมจำเพาะตน คนอื่นหาทำคนอื่นให้บริสุทธิ์ได้ไม่ ณชัจจาวสโลโหติ ณชัจจาโหติปรามโน บุคคลไม่ใช่เป็นผู้เลวทรามเพราะชาติ ไม่ใช่เป็นผู้ประเสริฐเพราะชาติ หมายความว่าทรงปฏิเสธทั้งความติดต่อมาจากผู้ใด จนแก้ไขเปลี่ยนแปลงอบรมให้ดีขึ้นไม่ได้ ปฏิเสธทั้งคำแช่งคำสาปนั้นๆ ถ้าบาปเป็นเพราะพระผู้เป็นเจ้าแช่งสาปจริงแล้ว ผู้ได้รับโทษก็ไม่ควรจะนับถือพระเป็นเจ้า เพราะใจโหดร้ายนัก บาปนั้นย่อมเกิดแต่เหตุภายใน คือกรรมอันเป็นการตั้งใจทำของตนเอง ดังบาทพระคาถาเป็นนิทัศนะในเบื้องต้นว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงดังนี้ เพราะคำว่าการไม่ทำบาปนั้น ย่อมแสดงว่าบาปเกิดจากการทำ ถ้าไม่ทำบาปก็ไม่เกิด อันเป็นการยกกรรมขึ้นประกาศในพระโอวาทข้อต้น แผกเพี้ยนจากศาสนาเก่าที่สอนว่า พระเป็นเจ้าเป็นผู้สร้างเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาท และกรรมนั้นก็เกิดขึ้นที่ตน ดังนิพนธ์พุทธภาษิตว่า อัตตระจังอัตตสัมภวัง กรรมนั้นเกิดขึ้นจากตน มีตนเป็นแดนเกิด ผู้ใดทำผู้นั้นย่อมได้รับผลเหมือนกับการเรียนหนังสือ ผู้ใดเรียน ผู้นั้นก็ได้รับผล คือมีความรู้อ่านออกเขียนได้ ผู้ใดบริโภคอาหาร ผู้นั้นก็ได้รับผล คืออิ่มหนำสำราญ ผู้ใดประพฤติชั่ว ผู้นั้นก็เป็นผู้ชั่ว ผู้ใดประพฤติผิด ผู้นั้นก็เป็นผู้ผิด ผู้ใดทำกรรมหยาบ กรรมลามก ผู้นั้นก็เป็นผู้หยาบเป็นผู้ลามก รวมลงในพุทธภาษิตว่า อัตนาวกตังปาปัง อัตนาสังกิริสติ บาปที่ทำด้วยตน ย่อมเศร้าหมองเฉพาะตน อัตนาอกตังปาปัง อัตนาววิสุทธิติ บาปที่ไม่ได้ทำด้วยตน ย่อมบริสุทธิ์เฉพาะตน กรรมย่อมอำนวยผล คือย่อมสร้างสรรค์ตกแต่งสัตว์บุคคลดังนี้ จึงได้มีพระพุทธภาษิตตรัสไว้ว่า กัมมังสัตเตวิภัชติ ยะดิดังหีนัปปณีตตายะ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ คือให้เป็นผู้ประณีตและเลวทราม กัมมุนาวัสโลโหติ กัมมุนาโหติบรามโน บุคคลย่อมเป็นผู้เลวทราม เพราะกรรม ย่อมเป็นผู้ประเสริฐดี เพราะกรรม และสัตว์ก็ย่อมเป็นไปตามกรรม สมกับคำพระพระคาถาพุทธภาษิตว่า กัมมุนาวัตตีโลโก กัมมุนาวัตตีปจา กัมมนิบันทวาสตตา รัถัสสานีวยายโต โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม ประชาชาติย่อมเป็นไปตามกรรม สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้เกี่ยวพันในกรรม เหมือนเพลาแห่งรถที่กำลังแล่นไปอยู่ฉะนั้น ผู้ใดกระทำกรรมก็ได้รับผลของกรรมนั้น สมด้วยประพันธคาถาว่า ยาดิสังวปเตบีชัง ตาดิสังรพเตพลัง บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น เพราะเหตุฉะนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ตรัสสอนให้หมั่นพิจารณากรรมของตนว่า กรรมมัสโกมหิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กรรมดายาโด เราเป็นผู้รับผลของกรรม กรรมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กรรมบันทุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมปฏิสารโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย คือมีกรรมเป็นเครื่องอยู่ของตน ยังกัมมังกริสามิ จักทำกรรมอันใดไว้ กันรยานังวาปาปกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสะดายาโดภวิสามิ จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น และกรรมย่อมเป็นสภาพที่ศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์ มีอำนาจยิ่งใหญ่ในโลก ไม่มีอะไรจะมีอำนาจเหนือกว่าอำนาจของกรรมได้ มัจจุราชหรือพระกาฬซึ่งถือกันว่าเป็นผู้มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ สูงสุดเที่ยงตรง เป็นยุติธรรม ก็ไม่เหนืออำนาจของกรรมได้ มัจจุราชหรือพระกาฬนั้นก็เป็นลูกมือของกรรม ทำตามกรรมนั้น ผู้ที่ทำกรรมแล้ว จึงหนีอำนาจของกรรมไม่พ้น แม้จะดำดินแทรกไปอยู่ในบาดาล ดำน้ำลงไปอยู่ในก้นทะเล เหาะลอยไปอยู่ในอากาศ แทรกเข้าไปอยู่ในภูเขา ก็ไม่พ้นเขตอำนาจของกรรมไปได้ จะพึงเห็นได้ง่ายๆ โดยอุทาหรณ์อย่างต่ำ เพียงแต่ผู้บริโภคอาหาร เมื่อบริโภคแล้ว ก็หนีความอิ่มไม่ได้ เพราะได้ทำแล้ว ถึงอย่างไรตนเองก็รู้อยู่ เพราะเหตุนี้ จึงได้มีพุทธศาสนสุภาษิตแสดงว่า ยานิกโรติปุริโสตานิ อัตตนิปัสสติ ผู้ทำสิ่งใดๆไว้ ย่อมเห็นสิ่งนั้นๆในตน และอกุศลกรรมนั้น ย่อมมีโทษร้ายแรง ให้ผลเป็นทุกข์โดยส่วนเดียว ผู้ที่ทำกรรมชั่ว ก็เหมือนกับผู้ที่กลืนกินยาพิษ หรือก้อนเหล็กแดง ก็ย่อมได้รับโทษอันเผาผลาญชีวิตของตนเอง กรรมชั่วเกิดขึ้นที่ตนก็ทำลายตน สมด้วยนิพนธ์พุทธภาษิตที่ตรัสเป็นข้ออุปมาอุปไมยโดยฉันกึ่งพระคาถาว่า อภิมัตถติดุมเมทังวชิรังวิมหยังมณิง กรรมที่เกิดแก่ตนมีตนเป็นแดนเกิดย่อมย่ำยีทำลายบุคคลผู้มีปัญญาทราม เหมือนวชิรมณีอันเกิดแต่หินย่อมทำลายหินฉะนั้น พลังเวกาดาริงหันติพลังเวลุงพลังนลังสักการโรกาปุริสังหันติคัพโพอัสสตริงยธา ผลกล้วยย่อมฆ่าต้นกล้วยขุยไผ่ย่อมฆ่าต้นไผ่ ขุยอ้อย่อมฆ่าต้นอ้อ สักการะย่อมฆ่าบุรุษชั่วเหมือนกับลูกม้าฆ่าแม่ม้าอัสดรฉะนั้น เพราะเหตุดังนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสเตือนไว้ว่าสเจพายถะดุขสะสเจโวดุขมัปปิยัง ถ้าท่านทั้งหลายกลัวต่อบาป ถ้าทุกข์ไม่เป็นที่รักของท่านทั้งหลาย มากัถะปาปะกังกัมมังอาวีวายะดิวารโห ท่านทั้งหลาย ก็อย่าได้ไปทำบาป ทั้งในที่แจ้งทั้งในที่ลับสเจโวปาปะกังกัมมังกริสถะกโรทวา ถ้าท่านจักทำหรือกำลังทำอยู่ซึ่งกรรมอันเป็นบาปไซ นะโวดุขา มุตตยิตมุตตยัตถิอุเปจจาปิปลายตัง ความพ้นจากทุกข์จะไม่มีแก่ท่าน แม้ผู้เหาะหนีไปอยู่ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีถิ่นที่จะหนี ไม่มีวิธีที่จะต่อสู้อำนาจของกรรมได้ แม้กรรมจะมีอำนาจใหญ่ดังพรรณนามาก็ดี ก็มีอำนาจครอบงำได้จำเพาะผู้ที่ทำกรรมแล้ว ถ้าผู้ที่ไม่ได้ทำกรรมก็ไม่มีอำนาจจะมาทำอันตรายแม้แต่น้อยหนึ่งแก่ผู้ไม่ทำนั้นๆได้ กลับตรงกันข้าม คือผู้ที่ไม่ทำความชั่ว ย่อมจะได้ผลดีคือมีความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขมีชีวิตยืดยาวเสียอีก ผู้ทำกรรมชั่วต่างหากต้องเป็นทุกข์ร้อน การทำความชั่วนั้น ซึ่งจะไม่ลงโทษผู้ทำให้เป็นผู้ชั่วย่อมไม่มีเพราะเหตุนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าอกตังดุกตังเสยโยความชั่วไม่ทำซะเลยดีกว่า ปัจฉาตัปปติดุกตังเพราะความชั่วย่อมตามเผาผลาญในภายหลัง ข้อนี้ย่อมเป็นความจริงเพราะ บุคคลผู้ถูกความโลภครอบงำแล้วทำตามอำนาจของความโลภก็ดี ถูกความโกรธครอบงำแล้วทำตามอำนาจของความโกรธก็ดี ถูกความหลงครอบงำแล้ว ทำตามอำนาจของความหลงก็ดีคนอย่างนี้มีภาวะเป็นอยู่อย่างไรบ้าง เราชอบหรือไม่ ถ้าเราไม่ชอบแล้ว และขืนประพฤติอย่างนั้น ผู้อื่นจะชอบหรือไม่ก็เป็นเครื่องแสดงให้รู้ได้อยู่แล้ว ผู้ที่ประพฤติตามอำนาจของกิเลสความชั่วแล้ว ได้รับความเดือดร้อนใจในภายหลังก็มีเป็นอันมาก บางคนถึงออกปากบ่นว่า ถ้ารู้อย่างนี้จะไม่ทำเลยก็มีเป็นพยานอยู่ และความชั่วนั้น บุคคลย่อมมีอำนาจและสิทธิ์ที่จะไม่ทำได้ และไม่ทำทุกข์ก็ไม่มี ทั้งผู้หวังดีทั้งหลายมีมารดาบิดา ครูอุปัชฌายอาจารย์ ตลอดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่สุด ก็ทรงสอนไม่ให้ทำ ผู้ที่ขืนทำชื่อว่าประพฤตินอกเหนือความหวังดีของท่านเหล่านั้น ชื่อว่าเป็นผู้นอกคอก ประพฤติผิดเจตนาของผู้ที่ควรเคารพ เป็นผู้ทำลายตนเอง โทษใครไม่ได้ ผู้ที่ทำกรรมชั่ว ชื่อว่าเป็นผู้เขลา เป็นผู้โง่ เป็นผู้เซ่อ เป็นผู้เซอะ เป็นผู้ก่อทุกข์สร้างโทษให้แก่ตน เป็นผู้เกิดมาเสียชาติเสียสกุล เต็มไปด้วยความชั่วด้วยประการทั้งปวง ไม่เป็นที่ปรารถนาทั้งทางโลกทั้งทางธรรม มีชีวิตเป็นอยู่ก็เพียงมีลมหายใจ ไม่มีคุณงามความดีที่จะพรรณนาได้ จึงเป็นที่รังเกียจของบุคคลผู้มุ่งทำดี และความชั่วนั้น บุคคลสามารถละได้ พระโบราณอาจารย์เล่าเรื่องพลานเนื้อได้สำเร็จพระโสดาปัตติผล ก็เพื่อจะแสดงว่า โลภะไม่ใช่ติดเป็นสายโลหิตของสกุลพลานจนละไม่ได้ เล่าเรื่องพญานาคผู้ดุร้ายรักษาอุโบสถศีล และนางยักษินีได้สำเร็จธรรมะในทางพระศาสนา ก็เพื่อแสดงว่าโทสะไม่ใช่เป็นสายโลหิตประจำสันดานพญานาค หรือนางยักษินีผู้ดุร้ายนั้นจนละไม่ได้ เล่าเรื่องสันตติมหาอมาตย์ได้สำเร็จพระอรหัตผล ก็เพื่อแสดงว่า โมหะไม่ใช่เป็นของประจำสันดานของเหล่านักเลงสุราจนละไม่ได้ พระอริยบุคคลเหล่านั้นที่ได้สำเร็จมรรคผล ก็ล้วนแต่เป็นผู้มีกิเลสมาก่อนทั้งนั้น เพราะเหตุฉะนี้ จึงได้ตรัสเตือนให้รู้จักภาวะและความสามารถของตนว่า อกุสรังภิกขเวปจหถะ ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงละกรรมอันเป็นอกุศลเสีย สักกาภิกขเวอกุสรังปจหิตุง ท่านทั้งหลายสามารถเพื่อละอกุศลกรรมนั้นได้ โนเจตังภิกขเวสักกาอภวิสสะ อกุสรังปจหิตุง ถ้าท่านทั้งหลายไม่สามารถเพื่อจักละอกุศลนั้นได้ไซ นาหังเอวังวไดยัง อกุสรังภิกขเวปจหธาติ เราก็ไม่พึงกล่าวเตือนว่าท่านทั้งหลายจงละอกุศลเลย ยัสสมาจะโคภิกขเวสักกาอกุสรังปจหิตุง เพราะเหตุที่ท่านทั้งหลายสามารถเพื่อละอกุศลได้ ตัสมาหังเอวังวดามิ อกุศลังภิกขเวปจหทาติ ฉะนั้นเราจึงกล่าวเตือนว่าท่านทั้งหลายจงละอกุศลเสีย อกุศลัญจะหิดังภิกขเวปหีนังอหิตายะดุขายะสังวัตตยะ อันหนึ่ง อกุศลกรรมนั้นอันท่านทั้งหลายละเสียแล้ว จะพึงเป็นไป เพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์ นาหังเอวังวดายังอกุศลังภิกขเวปจหทาติ เราก็ไม่พึงกล่าวเตือนว่าท่านทั้งหลายจงละอกุศลกรรมเสีย ยัสสมาจะโคภิกขเว อกุศลังปหีนังหิตายะสุขายะสังวัตติ เพราะอกุศลกรรมที่ท่านทั้งหลายละได้แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ตัสมาหังเอวังวดามิ อกุศลังภิกขเวปจหทาติ ฉะนั้น เราจึงเตือนว่าท่านทั้งหลายจงละอกุศลกรรมเสียเถิดดังนี้ อันหนึ่ง บาปอกุศลความชั่วทุจริตย่อมมีโทษร้ายแรงไม่เลือกบุคคล จะมีจนฉลาดเขลาชั้นไหนอย่างไรก็ตามเมื่อทำผิดแล้วย่อมได้รับผิดเสมอกันหมด และความผิดบางอย่างมีโทษถึงเป็นอเตกิจฉาไม่มีทางไม่มีทางเยียวยาแก้ไขได้ หรือบางอย่างมีโทษยังพอแก้ไขได้ เมื่อบุคคลประพฤติล่วงแล้วก็เป็นเหตุให้ด่างพร้อยเสียความบริสุทธิ์ และเป็นปัจจัยให้จิตด้านหมดความละอายมีนิสัยหยาบขึ้นไปเป็นลำดับจนถึงสามารถทำกรรมหนักได้โดยต้องไม่ฝืนใจ บุคคลผู้ทำความชั่วแม้จะตั้งใจทำแก่ผู้อื่นทำให้ผู้อื่นก็ชื่อว่าทำแก่ตนทำเพื่อตนทำให้ตนไม่ไปไหนกับส่งผลย้อนมาหาตนสนองตนนั่นเองดังมีเรื่องนายพรานโกกะสุนัขรุดกะเป็นอุทาหรณ์ มีความย่อว่า วันหนึ่งเวลาเช้านายพรานนั้น ถือเอาธนูอันเป็นเครื่องมือมีสุนัขห้อมล้อมเป็นบริวารเดินเข้าไปสู่ป่า ได้พบภิกษุรูปหนึ่งผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตรในระหว่างทางเขานึกโกรธว่า เราได้เห็นกาลกัณณีเสียแล้วจักไม่ได้อะไรอะไรในวันนี้ ฝ่ายพระเถระเที่ยวไปบิณฑบาตในบ้านฉันเสร็จแล้วเดินทางกลับไปสู่วัด ส่วนนายพรานเที่ยวไปในป่าไม่ได้อะไรเลย เดินกลับมาพบพระเถระเข้าอีกคิดว่าวันนี้เราเที่ยวไปในป่าตลอดวันไม่ได้อะไรเลย เพราะพบกาลกัณณีนี้บัดนี้ก็มาประจันหน้าเข้าอีกดีละ เราจะให้สุนัขกัดกินเธอเสีย แล้วให้สัญญาณปล่อยสุนัขไป พระเถระวิงวอนว่าอย่าทำเช่นนั้นเลยอุบาสก พรานก็ไม่ฟังคำ พระเถระเห็นหมดทางจึงปีนขึ้นต้นไม้ นั่งอยู่ที่กิ่งสูงประมาณชั่วบุรุษหนึ่ง ฝูงสุนัขก็ไปล้อมต้นไม้นั้น นายพรานโกกะได้ไปล้อมอยู่ด้วย พางพูดเย้ยว่า แม้ท่านขึ้นไปบนต้นไม้ก็จักไม่พ้นไปได้ แล้วแทงที่พื้นเท้าของพระเถระด้วยปลายลูกศร พระเถระก็ร้องวิงวอนด้วยประการต่างๆ นายพรานไม่ฟังเสียง มุ่งแทงเอาแทงเอา พระเถระยกเท้าหลบไปมาอยู่ พอดีจีวรที่ห่มตกคลุมตัวนายพรานตั้งแต่ศีรษะลงไปจนถึงเท้า หมู่สุนัขสำคัญว่าพระเถระตกลงมาแล้ว เข้ายื้อแย่งกัดกินจนเหลือแต่ร่างกระดูก เมื่อกัดกินเสร็จแล้วออกมายืนอยู่ในภายนอก เห็นพระเถระยังยืนอยู่บนต้นไม้ จึงสำนึกขึ้นได้ว่าผู้ที่ตนกัดกินนั้นคือพรานผู้เป็นนายของตนนั่นเอง แล้วก็ต่างร้องวิ่งหลีกไปด้วยความเสียใจ เหตุที่นายพรานต้องเสียชีวิตครั้งนั้น ก็เพราะบาปของตนมองเห็นผลในปัจจุบัน ผู้ประทุษร้ายต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้าย ย่อมได้รับผลถึงความพินาศ ในปัจจุบันทันตาเห็นเป็นพยานอยู่ดังนี้ มีเป็นอเนกประการ สมด้วยพุทธพจน์บรรหารตรัสว่า โยดันเดนะอดันเดสุ อัปปดุเทสุดุสติ ดัสสนะมัญญตรังท่านัง คิปปเมวะนิกัจจติ เป็นต้นแปลความว่า บุคคลใดย่อมประทุษร้ายในท่านผู้ไม่มีท่อนไม้ ผู้ไม่ประทุษร้ายด้วยอาชญา บุคคลนั้นย่อมพลันถึงฐานะสิบอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่ง คือได้เสวยเวทนากล้าหนึ่ง ความแตกแห่งร่างกายหนึ่ง อาพาธหนักหนึ่ง จิตฟุ้งซ่านหนึ่ง ราชอุปสรรคหนึ่ง มักถูกกล่าวตู่อย่างทารุณหนึ่ง ความเสื่อมแห่งหมู่ญาติหนึ่ง ความสลายแห่งโภคะหนึ่ง ไฟย่อมไหม้เรือนของเขาให้พินาศไปหนึ่ง เพราะแตกแห่งกาย เขาผู้สามปัญญาย่อมไปเกิดในนรกหนึ่ง ความชั่วเป็นเครื่องเศร้าหมองให้ทุกโทษดังนี้ จึงมีนิพนธ์พุทธภาษิตว่า มลาเวปาปกาธรรมา อัสมิงโลเกปรัมหิจะ แปลความว่า บาปธรรมย่อมเป็นมลทินแท้ ทั้งในโลกนี้ ทั้งในโลกหน้า เพราะเหตุนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสอนไม่ให้ทำบาป ทรงยกเป็นหลักการของพระศาสนาข้อที่หนึ่งว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง เอตังพุทธานาสาสนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงนั่นเป็นอนุสาสนี คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีเนื้อความดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้